น้องยายหน็อกพาเลาะอีกเนาะจ้ะเนาะ ยายมาแต่นาดำ ลมแฮงแฮงกว่านี้ สิพาไปเบิ่งน้องแล่นว่าวเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 12 ธันวา 2567 เนาะจ้ะเนาะ ยายสิพาไปเบิ่ง ลมแฮง มื้อนี้ลมแฮง เบิ่งว่าวบ่ แนวเอหูเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ อย่าเพิ่งแล่นเด้อ ขอเสียงแหน่เด้อ คันว่าวหัวสัก อย่าเพิ่งติ ตั้งแต่ระยะหางพุ้น มาเบิ่งว่าวนำยายเด้อ ยามมื้อแลงม่วนม่วนเฮาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายสิไปตั้งเริ่มต้นอยู่พี้เนาะ ลมแฮงบ่ โอ้ย โอ้ย เอาให้อยู่นะ บ่เห็นฮอดคนแล่น ควายงัวเต็มเลยบังอยู่จ้ะ เอาเบิ่งว่าวเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ได้ยิน พี่น้องได้ยินเสียงตะโนบ่ค่ะ อุ้ย ลมแฮงอีหลีเลยมื้อนี้ ยายยืนก็สิบ่อยู่นี่จ้ะ โอ้ ลมแฮงคัก บ่ได้หัวดอกมื้อนี้พี่น้อง ว่าสิหัวคักๆ อยู่ อี เพราะว่าว่าวมันขึ้นอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ ผู้เชียร์ผู้หัวก็เลยบ่ได้หัว วางเลย <laughs> ว่าวขึ้นสูงแล้วบ่ได้หัวบ่ บ่ได้เชียร์เลย ซ้ายล่ะ จนแหนแท้แน่ ป๊าด ลมแฮงอีหลีได้ บางทีล่ะพี่น้อง ใส่ละ ใส่ละเจ้าของว่าว เจ้าของว่าวก็เป็นน้องยายนี่ล่ะจ้ะ บ่ทนตาสิหัวขวน มื้อนี้บ่ได้หัวเด้อมื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้หัวอีหลีมื้อนี้ พี่น้องได้ยินเสียงลมบ่ ลมแฮงแฮง ถ้าลมมันเข้าโทรศัพท์นี่ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ ลมแฮงอีหลีเด้อ เบิ่งยายสิเอาให้เบิ่งว่าว เที่ยงบ่ค่ะ มื้อนี้เที่ยงบ่ เอฟซีของยาย มื้อนี้มีสองแน่ เที่ยงบ่มื้อนี้ หนักหัวบ่ ข้างซ้ายหรือข้างขวา ยายก็บ่เฮ็ดบ่เป็นดอก มีแต่เป็นผู้เบิ่ง แล้วก็เป็นผู้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ยายเว้าอยู่นี่แหนคอตั้งอยู่ว่าเด้อจ้าเด้อ ก็สิเป็นเสียง <laughs> ได้ยินว่าว ได้ยินเสียงธนูบ่ค่ะ จ่อยมื้อนี้ มั่นใจบ่มื้อนี้ อยู่เบิดคืนบ่มื้อนี้ คือจังเที่ยงอยู่ได้ล่ะ คือจังบ่แกงแฮง เออ คือจังเที่ยงคือกว่ามื้อนั้นอยู่ หัวนั้น หัวสักกระเทียมนั่น มีว่าวจักดวงอยู่นี่ มีสำรองอยู่บ่ โอ้ สิลองอยู่บ่นี่ โอ้ ลองให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งบ่ เอาลงเบิ่งบาดนี้ เฮ็ดจั่งใดวิธีที่เอาลง โอ้ สิเอาดวงนั้นลองเบิ่งเด้อ เอา เพิ่นก็เบิ่งคือกันนั่นล่ะ เอฟซีเพิ่นม่วนอยู่เด้ เพิ่นเชียร์หลายอยู่ เพิ่นก็ว่าอยู่ แต่ว่ามันเวลามื้อน่ะมันหัวสัก เพิ่นก็บอกว่ามันหนักหัว เออ มันก็สิเบาหัวเพิ่นว่า แต่ว่าเฮาเฮ็ดไปคู่ปีคู่ปี เฮาก็สิค่อยเบิ่งไปนำเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใด
แต่ผู้ชมเบิ่งมันก็บ่งามนะ
แม่น เพิ่นเบิ่งก็บ่งามแหล้ว แต่ว่าเพิ่นก็ติอยู่ เพิ่นก็มักนำ ตินำอยู่ เพิ่นอยากให้เฮาเฮ็ดได้ดีได้เก่งนะ เอามาเบิ่งตอน ถ้าเบิ่งดวงใหม่เนาะ ตอนนี้เบิ่งวิธีเพิ่นสิเอาลงก่อน เจ้าของว่าวเพิ่น ไปดึงซอยกันเร็วๆ เบิ่งวิธีลงมัน แล้วจั่งมาลุ้นอีกอันหนึ่ง สิได้หัวหรือสิได้ฮ้องนำล่ะวะ ใกล้สิฮอดดินแล้วจ้าเพิ่นเนาะ ว่าหั่นขึ้นสูงเติบเลย มึงตีสาวอยู่เท่ายังบ่ทันได้ลงฮอดจ้ะ เพิ่นสิเอาลงผู้เดียว เพิ่นสิเอาดวงใหม่มาเนาะจ้า ดวงนี้เพิ่นว่ามันบ่ค่อยนิ่ง มันบ่เที่ยง เพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นนี่ แม่น ต้องเอากะว่ามั่นใจคักๆ ให้มันเที่ยง เฮาก็สิได้แก้ไขไปนำนะ สิได้แก้ไขว่ามันหนักไส หนักซ้าย หนักขวา หรือมันเป็นจั่งใด หรือมันหางสั้นหางยาว เฮาก็สิบ่มั่นใจ สิบ่เบิดคืนนะ มันลมดีเนี่ย มันต้องให้อยู่เบิดคืนสอดแจ้งนะจ๊ะ ผู้นอนก็นอนฟังเสียงตะนูก็ม่วนอีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เป็นแบบส่ำดนตรีอีสาน แต่พ่อแต่แม่เฮามา เฮาใหญ่มาเฮาก็ได้ยินโลด อุ้ย แต่ก่อนๆ นี่แฮงมีแต่เสียงตะนู เดิกๆ ฟาดข้าวนะจ๊ะ ยายฟาดข้าวยายเป็นสาว ตี 2 ตี 3 ลุกมาฟาดข้าวกับเอื้อยนะจ๊ะ ลงละจ้ะ ใกล้สิลงละ มาเอาดวงที่สอง กำลังสิขึ้นอีก หางแดงจึ่งขึ่งเด้อบาดนี้ <laughs> ตาหาง ตาหางก็เหลือกินนะวะนี่ ลองเบิ่ง บ่ลองบ่ฮู้ ดวงที่สองเด้อนี่ เอาเพิ่นสิเที่ยงบ่ เพิ่นว่าบ่เที่ยง ตาหางก็เหลือกินชนะเลิศเลยแดงๆ นี่
แดงแดงแดงโพด โอ้ย
เอา ถูกหรือแพง เอาแดงไว้ก่อน เพิ่นสิว่าบ่ พู้น ตาหางเพิ่น พู้น อ้าว คือหยงแท้
เอ๊ะ คือหยง
ใช่ล่ะ เที่ยงบ่ ตัวนี้เที่ยงบ่ โอ้ โอ้ โอ้ย เสียมันได้ก็ไป โอ้ โอ้
หางบิดไปแม่บ่รู้ตัว
ผู้เสีย
เอาลงมา เอาลงมา เดี๋ยวก่อน
ไป
อายคน
ไปได้อยู่ ได้อยู่ เที่ยงโจโก้
เที่ยงจังเลย มื้อนี้
หางบิด เดี๋ยว หางพันกัน
เออ หางพันกัน
โอ้ โอ้ย มันก็เสียแยกออกแล้วเว้ย เป็นจั่งใดดวงที่สอง พี่น้องว่าเป็นจั่งใด เที่ยงบ่ เที่ยงอยู่เด้ล่ะเนาะ ว่าวดวงแรกเพิ่นเก็บแล้ว เพิ่นเก็บแล้วจ้า พุ้น ดวงแรกเพิ่นเก็บแล้ว เที่ยงอยู่เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เจ้าของเพิ่นอยู่เนาะจ้าเนาะ ว่าเพิ่นสิพอใจบ่ดวงนี้ พอใจบ่ว่าวดวงนี้ตาจอย เอาเลยแม่นบ่บาดนี้ มุมคืนตั๋ว แล้วแต่ลมได้เนาะ หมายถึงว่าอัน หมายถึงว่าอันขึ้นอยู่กับลมเนาะ คันลมดีมันก็อยู่ได้เบิดคืนแม่นบ่ แล้ว เออ ขึ้นดีกว่าเก่าเนาะดวงนี้เนาะ เพิ่นว่าดวงนี้เพิ่นขึ้นงาม ขึ้นเที่ยงขึ้นตรงอยู่บ่พี่น้อง พี่น้องกะมาบอกมาอันนี้เด้อว่ามันขึ้นดีหนักไสหนักไส เพราะว่าตาจ่อยลาวก็สิได้ปรับปรุงเฮ็ดวาวนำนะจ้า ถ้ามันหนักซ้ายหรือหนักขวา ลาวก็เฮ็ดไปตามลาวนั่นล่ะจ้า ลาวก็บ่ได้ไปเบิ่งแบบไผ ลาวก็เฮ็ดของลาวเอง หมอแบบของลาวนั่นละ ก็บ่ได้ใหญ่บ่ได้ยาว ลาวก็เฮ็ดตั้งแต่ช่วงนี่ละ นี่จ้ะ ตาจ่อยสิบอกกันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าจั่งใด เขามาเบิ่งให้กำลังใจบ่
ดวงที่สองนี่พี่น้อง ขึ้นดีกว่าดวงก่อน อยากเลือกจะมันจะอยู่หรือบ่ดอก
เอ้า เสือกเป็นหยัง
เปล่าๆ นะ
อ๋อ
ลมแฮงมันก็อยู่ดอก ลมแฮง ลมปล่อยอยู่ ลมแฮงมันก็อยากไป
ขาด ห้วย จักสิไปฮอดไสได้หนอ
ลงไกล
โอ้ย ระวังแน่ อันตราย ถ้าเอาไปพาดถนนก็ย้านรถเข้ามาเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็เข้ามากดไลค์กดแชร์มาเบิ่งตาจ่อยแหน่เด้อ เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ด สวัสดีค่ะ จ้า